วันนี้เวลา 9.58 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี เสด็จออก ณ ตำหนักทิพย์พิมาน อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ทรงบำเพ็ญพระกุศลทรงอุทิศถวาย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต 13 ตุลาคม 2564 ในการนี้ทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย และทรงถวายราชสักการะพระบรมอัฐิ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร แล้วทรงศีล เมื่อพระสงฆ์ 10 รูปสวดพระพุทธมนต์จบ ทรงประเคนสำรับภัตตาหาร ถวายแด่พระธรรมพัชรญาณมุนี สถานพำนักสงฆ์บ้านไร่ทอสี ประธานสงฆ์และพระสงฆ์ตามลำดับ จากนั้นทรงถวายเครื่องสังฆทานและเครื่องไทยธรรม ทรงทอดผ้าไตรจำนวน 10 ไตร ทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา แล้วเสด็จไปทรงประเคนผ้าไตรแด่พระธรรมพัชรญาณมุนี ทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการ ทรงกราบลาพระบรมอัฐิ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่ 9 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ โดยตลอดระยะเวลา 70 ปีแห่งการครองราชย์ ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจมากมายเพื่อพัฒนาประเทศชาติให้ทัดเทียมนานาอารยประเทศ รวมถึงพระราชทานโครงการพระราชดำริในพื้นที่ต่างๆ เพื่อช่วยเหลือราษฎรทุกหมู่เหล่าให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีสุขภาพอนามัยที่ดี มีการศึกษา มีอาชีพ และมีรายได้ที่มั่นคง